สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม ฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับผมที่พัทยาตอนนี้นะครับผมตั้งแต่ ตอนเย็นเมื่อวานนะครับนี่ก็ยังตกอยู่นะครับหยุดนิดนึงแล้วก็ปล่อยๆอยู่นะครับกำลังมาครับ บรรยากาศ ต้องอาบน้ำให้ลูกสาวแต่เช้าครับน้ำ แบบน้ำเอ่อ ไหลมาเยอะมากนะครับระบายไม่ทันไหลเข้าไปที่นอนหมดเลย นะครับก็ต้องเอ่อทำที่กั้นไว้ ไม่ให้น้ำดันเข้าไปนะครับเวลากลางคืนเดี๋ยวไม่มีที่นอน นี่นะครับบรรยากาศรอบๆครับผมฝนจะมาแล้ว นะครับ ฝนฝนมาจนจะท่วมพัทยาแล้วนะครับ เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำทั้งวันนะครับน้องใหม่ ฝนตลอด วันนี้ก็เลยอาบน้ำให้แต่เช้าหน่อย ก็เลยดูสะอาดนิดนึง <laughs> ที่จริงมอมแมมกว่านี้นะครับ น้องใหม่สวัสดีค่ะตอนเช้าก่อน สวัสดีค่ะสวยๆตอนเช้าก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> ลูกน้องลูกน้อง ลูกน้อง ลูกน้องก็เต็มครับ นี่ก็เขตทางรถไฟครับผมน้ำท่วมทางน้ำท่วมทางรถไฟหมดแล้วครับ ตกตลอดทั้งคืนนะครับเมื่อวาน เพื่อนของน้องใหม่นะครับเจ้าตั้ง เจ้าขาว เจ้าแหล่แล้วก็เจ้าแดงนะครับผมแล้วก็เจ้าดำ ส่วนเจ้าหมอกนู้นอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ อะไรดำ จะบอกอีกอย่างหรอกเว้ย นู่นก็ คุณยายลำดวนมั้งครับไกลๆนะครับ ฝนกำลังเข้าครับผม มาอีกแล้วนะครับผมพัทยา ฝนจะตกอีกแล้วนี่ครับผม น้ำท่วมทางรถไฟนะครับนู้นไกลๆนะครับ เล่นเล่นดินแล้วครับผมเต็มหลังแล้ว อาบน้ำให้แป๊บเดียวเองเล่นแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้น้องใหม่ด้วยนะครับผมกดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับผมฝนก็เริ่มมาอีกรอบสองแล้ว นะครับ พายุเข้าถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับผม พายุเข้าถึงวันที่สิบเอ็ด ตกตลอดทั้งคืนนะครับผม เอา ปลาดุกใครมากับน้ำเนาะนี่ เอา นี่ครับเอา ปลาดุกมาอยู่ได้ยังไงครับนี่ครับดูสิครับ ปลาดุกมาแต่ทางใดอีกเนาะนี่นี่ครับ ปลาดุกมาแต่ไหนอีกเนาะนี่ครับสงสัยของใครหลุดออกมาเนาะปลาดุกนี่ โอ้ย ปลาดุกบ้านไหนไม่รู้ครับหลุดออกมา นี่ครับ อึ่งอ่างครับผมฝนตก เยอะมากนะครับนี่อึ่งอ่างไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้ <laughs> ดำก็นอนไม่ได้ดูอะไรเลยไอ้ดำ อึ่งอ่าง อึ่งอ่างครับผมเยอะมากนะครับ ดำ ฝนมาแล้วน้องใหม่เอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใหม่ด้วยนะครับผม ลูกสาวอาบน้ำแล้วครับผม พรุ่งนี้ ก็จะไปฉีดยาครับวัคซีนครับพรุ่งนี้ฉีดวัคซีนน้องใหม่ก็ อยู่บ้านรอก่อนคนเดียว วันนี้ก็ ฝนก็มาอีกแล้วนะครับผมนู่นถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับฝน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม ไม่รู้ปลาดุกใครหลุดมาเหมือนกันนะครับเอาไปปล่อยให้เขาคืนแล้วนะครับ ฝนตกหนักมาก คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวยๆ ค่ะ ค่ะ สวยๆ